เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 27 มกราคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกชนะฟูแล่ม1-0 คว้า 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จ เกมนี้ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเลยครับแต่บอกได้แค่ว่าใครไม่ได้ตื่นมาดูเพราะว่าวันจันทร์ต้องทำงานแต่เช้าถือว่าตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วครับเพราะเกมนี้ทั้ง2ทีมเล่นได้ชวนหาวชวนนอนมากๆแถมทีมที่หนักเรื่องฟอร์มการเล่นก็ยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถึงแม้ว่าจะคว้า 3 แต้มออกมาจากคราเวนคอตเทจรังของฟูแล่มได้แต่ต้องบอกว่ารูปเกมไม่ได้มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรจริงๆโดยเฉพาะการสร้างเกมรุกที่ดูยังไงก็ไม่มีอนาคตเลยวันนี้ทั้งเกมมีโอกาสยิงไปแค่ 4 ครั้งและตรงกรอบ 1 ครั้งกับลูกยิงฉลาบของลิซันโดรมาร์ติเนสที่เป็นประตูชัยนอกนั้นไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยส่วนข้อดีในวันนี้เนี่ยครับก็คงต้องชมเกมรับอีกแล้วที่แบกผลการแข่งขันของทีมอย่างแท้จริง ก่อนอื่นนะครับเราไปดูรายชื่อนักเตะตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้กันก่อนกับระบบ 3-4-2-1 นายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าครับที่กลับมายึดตัวจริงอีกครั้ง 3 เซนเตอร์นะครับมีลิซันโดรมาร์ติเนสแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็มัตไทส์เดลิกวิงแบ็กสองข้างครับวันนี้สลับกันเอาดาโลมายืนทางขวาแล้วก็มัสราอุยไปยืนทางซ้ายส่วนคู่ด้านกลางนะครับใช้อูกาเต้กับบรูโน่ ฟาร์นันเดส3ตัวรุกครับอเลฮันโดร กานาโชยืนคู่กับทางอามัดดิโอโลและศูนย์หน้าตัวเป้าใช้ราสมุสฮอยลุน เกมนี้กับช่วงครึ่งแรกครับรูปเกมส่วนใหญ่เจ้าบ้านฟูลแลมได้โอกาสยิงเป็นน้ำเป็นเนื้อมากกว่าแต่ก็ไม่ได้มีทีเด็ดอะไรมากส่วนแมนยูไนเต็ดทีมเยือนของเราครับไม่มีอะไรเลยมากกว่าจบครึ่งแรกยัง 0-0 มาในช่วงครึ่งหลังครับรูปเกมของทั้งสองทีมก็ไม่ต่างจากครึ่งแรกมากนักแต่ก็เป็นแมนยูไนเต็ดครับที่มาได้ประตูขึ้นนำ 1-0 นาที 78 จากลูกยิงไกลของลิซันโดรมาร์ติเนสที่ไปฉลับบล็อกลูกบอลฮุกเสียบเสาไกล เจ้าบ้านฟูลแลมเกือบจะตีเสมอได้ครับในช่วงท้ายเกมนาที 88 จากลูกเตะมุมและก็เป็นโจอาคิมแอนเดอร์สันกองหลังฟูลแลมมงบอลผ่านหน้าโอนาน่าที่ขาตายไปแล้วแต่ดีนะครับที่ตรงนั้นมีโทบี้คอเยอร์ขยับตัวไปสกัดโมงเคลียร์บอกมาได้ทันช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายครับมีจังหวะที่อามาดส่งบอลซุกก้นตาข่ายแต่ถูกจับล้ำหน้าไปนิดเดียวอย่างไรก็ตามนะครับจบเกมแมนยูไนเต็ดก็บุกมาชนะ 1-0 คว้า 3 แต้มได้สำเร็จครับทำให้ตอนนี้มีเพิ่มเป็น 29 แต้มแล้วขยับขึ้นมาที่ 12 ของตารางคะแนนครับส่วนเกมลีกนัดต่อไปจะกลับไปเล่นที่โอลด์ทราฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลสในวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์และก็เตะเร็วหน่อยนะครับเวลา 3 ทุ่มตรง เรามาต่อกันที่ประเด็นหลังเกมนะครับมากันที่ประเด็นแรกรูเบน อาโมริมยังให้โอกาสโอนาน่าเฝ้าเสาถือว่าเป็นประเด็นที่เป็นที่พูดถึงพอสมควรนะครับกับการเลือกกลับมาให้โอกาสอังเดรโอนาน่าของรูเบน อาโมริมเนื่องจากว่าผลงานของนายด่านชาวหมอผีพลาดหลายครั้งจนน่าให้บายินเดียได้เล่นต่อเนื่องอย่างไรก็ตามครับเมื่อได้รับโอกาสอีกครั้งวันนี้เจ้าตัวไม่ได้มีผิดพลาดอะไรนักหนา แต่กับลูกโหม่งท้ายเกมจากลูกเตะมุมของเจ้าบ้านฟูแล่มเกือบสร้างงานอีกแล้วครับ เพราะลูกโหม่งของโจอาคิมแอนเดอร์เซนที่ผ่านหน้าเจ้าตัวเกือบจะตุ้งตาข่ายให้เจ้าบ้านฟูแล่มตีเสมอได้สำเร็จ ดีที่ตรงนั้นมีโทบี้คอเยอร์ถอยตัวไปสกัดได้คาบเส้น ที่ดูเล่นๆนะครับถ้าจังหวะนี้เข้าไปอาจจะถึงขั้นแพ้ก็ได้ เพราะว่าในตอนนั้นฟูแล่มเนี่ยกดยับเลยครับ ส่วนแมนยูไนเต็ดก็รับเต็มระบบแล้ว มากันที่ประเด็นที่2นะครับเกมรุกห่วยแตกเหมือนเดิม ส่วนเกมรับเต็ม 10 ไม่หัก เป็นอีกนัดที่ไอเดียการเข้าทำในเกมรุกของแมนยูไนเต็ดแทบไม่มีอะไรจับต้องได้เลยครับ สถิติเกมนี้ทั้งเกมมีโอกาสยิงไปแค่ 4 ครั้ง ซึ่งมีต่างจากเกมนัดที่ผ่านมากับไบรตันที่ทั้งเกมเนี่ยก็ยิงไปแค่ 5 ครั้งเท่านั้น แต่กับวันนี้ครับถือว่าเราโชคดีก็ได้ที่การยิงตรงกรอบเพียงแค่ครั้งเดียวได้ประตูทันที และก็เป็น 3 แต้มสำคัญด้วย และโดยเฉพาะกองหน้าตัวเป้าอย่างราสมุสฮอยลุนที่เกมนี้เชื่อว่าคงจะโดนวิจารณ์อีกเยอะครับจากบรรดากูรู ส่วนที่บอกว่าวันนี้เกมรับเต็ม 10 ไม่หักก็การเก็บคลีนชีทที่ 2 ในรอบ 17 เกมของทีมเลยครับ รวมถึงการเล่นของเซนเตอร์แบ็กทั้ง 3 คนวันนี้ที่เอาอยู่หมัด จนแนวรุกของฟูแล่มที่ยิงคู่แข่งได้อย่างต่ำ2ลูกมา 7 เกมติดต่อกันนั้น แทบทำอะไรไม่ถนัดเลยครับ ไม่ว่าจะลูกบนพื้นหรือว่าลูกโด่งที่วันนี้เกมรับผีแดงของเราจัดการได้หมด โดยเฉพาะลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับที่ต้องชมหน่อยล่ะเพราะว่าตั้งแต่รูเบนอาโมริมเข้ามาคุมทีม นี่ถือเป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัวแล้วนะครับ แถมก่อนหน้าก็ยังมีอีก2แอสซิสต์ด้วย และวันนี้ครับเกมรับที่ผมพูดว่าเล่นดีนั้นก็หมายถึงแค่ 3 เซนเตอร์เท่านั้นนะครับกองกลางอีก 2 คนกับวิงแบ็กแทบไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลย มากันที่ประเด็นที่ 3 ครับโทบี้โคเยอร์ควรได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นในอนาคต ที่พูดแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าเจ้าตัวเพิ่งจะโหม่งเคลียร์บอลออกมาแต่อย่างใดนะครับ แต่การเล่นของเจ้าตัวที่เปลี่ยนลงมาสำรองในเกมนี้ต่างหากที่ต้องบอกว่าทำให้เกมตรงกลางของทีมกระชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแต่ก็ดีขึ้นอย่างแน่นอน และยิ่งในวันที่อูกาเต้ยังสเปะสปะเขาบิเมนูก็งอนงอนงันงันไม่สุดสักทางโทบี้โคเยอร์ควรจึงจะได้รับการพูดถึงเป็นพิเศษสักหน่อยครับ หลังจากนี้น่าติดตามนะครับ โดยเฉพาะกับคอบบี้เมนูที่พักหลังแทบไม่มี Impact อะไรเลยเมื่อเล่นแดนกลางในระบบของอาโมริม จะเป็นยังไงต่อ อย่างไรก็ตามตรงนี้ครับ เดี๋ยวต้องรอดูการเสริมทัพพวกวิงแบ็กเข้ามา ว่าจะช่วยเพิ่มมิติการเล่นของนักเตะคนอื่นได้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ดีโก้ดาโลสอบตกชัดเจน และไปไปมามานูซามัสวาอุยที่เหมือนจะดีก็ยังไม่ผ่านกับบทวิงแบ็กเหมือนกันครับ ซึ่งต่างจากตอนเล่นเซนเตอร์ 3 คนพอสมควรเลยล่ะ เรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับ เริ่มกันที่คนแรกอังเดรโอนาน่าได้ไป 6 คะแนน ในช่วงต้นเกมต้องออกแรงเซฟอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากนัก หลังจากนั้นก็แทบไม่ได้ค่อยออกแรงเลย แต่ก็มีจังหวะที่เกือบจะเสียประตูจากลูกโหม่งที่ขาตายอีกแล้ว ดีที่ทางโทบี้คอเยอร์โขกออกมาได้ครับ มาไทส์เดลิก 6.5 คะแนน วันนี้เล่นได้โอเคเลยนะครับ มีไหวพริบและก็การตัดบอลที่ทำได้อย่างดีมากๆ มีจังหวะพลิกตัวสกัดบอลในเขตโทษที่ทำให้ทีมนะรอดจากการโดนล่อเป้า ส่วนลูกโด่งถือว่ายังคงไว้ใจได้เช่นเดิมครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์ 7 คะแนน วันนี้รับมือกับทางราอูล คิมิเนสกองหน้าของทีมเจ้าบ้านฟูแล่มได้อย่างดีมากๆ แถมก็ยังมีจังหวะสำคัญโหม่งตัดบอลหน้าประตูก่อนที่นักเตะของฟูแล่มจะถึงบอลถือว่าทำได้เยี่ยมมากครับกับจังหวะนี้ และก็พยายามช่วยเติมเกมรุกอยู่ตลอดด้วย ลิซันโดร มาร์ติเนส 8 คะแนน วันนี้ผลงานโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับลีชานอกจากเกมรับที่เล่นได้อย่างเหนียวแน่นแล้ว แถมยังเป็นคนซัดประตูชัยพาทีมคว้า 3 แต้มในเกมสุดแสนจะน่าเบื่อเกมนี้ด้วยครับ นูแซมัสราอุย 5 คะแนน ยิ่งเล่นก็ยิ่งผลงานออกมาอย่างชัดเจนว่าไม่ค่อยจะเหมาะกับตำแหน่งวิงแบ็กนะครับสำหรับมาสราอุย วันนี้ดันเกมขึ้นสูงแทบจะไม่ได้เลยครับ ส่วนการคลองบอลก็ยังต้องแก้ไขอีกเยอะ ทุกครั้งที่พยายามเล่นเกมบุกแต่ว่าสุดท้ายแนวรับฟูลแลมก็จัดการได้หมด ดูแล้วเจ้าตัวเองต้องปรับอีกเยอะเลยครับกับการจะเล่นวิงแบ็กระยะยาวในแผนของอาโมริม ดิโอโกดาโล 4 คะแนนมาสราอุยว่าหนักแล้วนะครับ ดาโลนี้ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะว่าการเล่นเกมรุกแทบไม่มีเลย เกมรับก็ไม่ได้เรื่อง ดังนั้นดูทรงแล้วครับวิงแบ็กของเราสองข้างอาจจะได้เสริมทั้งหมดเลยบรูโน่ ฟาร์นันเดส 6 คะแนน วันนี้ต้องขยับมาเล่นเป็นกองกลางตัวต่ำนะครับทำให้การผ่านบอลไม่ค่อยจะโดดเด่นเท่าไหร่นัก แต่การครองบอลและก็คุมจังหวะเกมถือว่าทำได้ดีเหมือนเดิมครับ วันนี้หาที่ว่างดีด้วย แต่ว่าบอลไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ มาเนลกาเต้ 5 คะแนน วันนี้ดูสเปซสปะไปหน่อยนะครับสำหรับอูกาเต้ การคลองบอลและก็เชื่อมเกมทำได้ไม่ค่อยดีเลย บางครั้งก็ทำให้จังหวะการเล่นของทีมเสียตามไปด้วยครับ อามัด ดิยาโล 6 คะแนน ถือเป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยจะโดดเด่นเท่าไหร่นะครับสำหรับอามัดในเกมนี้ แต่ว่าเรื่องความเร็วก็ยังคงใช้ประโยชน์ได้ดีในการขู่แนวรับทีมเจ้าบ้านฟูแล่มเกือบยิงฝังให้กับทีมในช่วงท้ายเกมครับ แต่ก็ดันล้ำหน้าไปนิดเดียว อเลฮันโดร กานาโช 6 คะแนน วันนี้อาจจะถูกติงนะครับว่ายืนชิดเส้นมากเกินไปหน่อย แต่ถ้าว่าก็ต้องยอมรับว่าอันตรายทุกครั้งครับที่ได้บอลและก็ได้ลากเลยทางวันนี้ก็ยังมีการประสานงานกับบรรดาแนวรุกได้ดีอีกด้วย แต่ถ้าว่าเรื่องการจบสกอร์ก็ต้องปรับปรุงเหมือนเดิมแหละครับ รัสมุส ฮอยลุน 3 คะแนน เรียกได้ว่าเหนื่อยใจก็ได้เลยเลยครับ เพราะว่าในฐานะกองหน้าตัวเป้าแล้วผลงานแทบไม่มีอะไรจับต้องได้เลย บังบอลก็ไม่ดี คลองบอลก็ไม่ได้ ที่สำคัญนะครับการหาพื้นที่ว่างก็ทำได้ไม่ดีอีกด้วย มากันที่บรรดาตัวสำรองนะครับ เลนี่โยโร 6 คะแนน โจชัวเซิร์กซี่ 4.5 คะแนน โทบี้คอเยอร์ 7 คะแนน คอบี้เมนู 5.5 คะแนน และก็เตเรลมาเลเซียได้ 5 คะแนนครับ ในส่วนของรูเบน อาโมริมเกมนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ให้ไป 5 คะแนนด้วยกัน